ปิดท้ายในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็ย้ำนะคะว่าจนถึงวันนี้ สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะก็เราร่วมสดุดีวีรบุรุษทหารกล้าผู้ที่พิทักษ์อธิปไตยของชาติอย่างองอาจแล้วก็ท่านยืนหยัดทำหน้าที่ด้วยเกียรติของทหารจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต
ครับ ใช่ครับ
ทั้งเก้านายนะคะนะก็หนึ่งจ่าสิบเอกสัตวรรษสุจริตค่ะสองพลทหารวายุขวัญเสือสามสิบเอกชวกรเดชขุนทศสี่จ่าสิบโทจิรวัฒน์มุ่งกลางห้าพลทหารเทิดศักดิ์ศรีลาชัยหกจ่าสิบเอกอนันดาอุดรเจ็ดพลทหารชาญชัยพดุงโชคแปดพลทหารธนรัตน์จันประทัดและเก้านะคะพลทหารธนกรสิงหาชาติ
ครับ
นะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวนะที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักแล้วก็พวกเราต้องขอสดุดีในความกล้าหาญของท่านนะที่ท่านเสียสละพลีชีพ
ใช่ ครับ
ในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะคะ
ครับ
นะก็อย่างที่หลายๆคนบอกว่าเราจะต้องรักษา
อืม
ผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลานสืบไป